นิทานชาดกเรื่องกวางกับชาวสวน ในป่าลึกมีกวางหนุ่มตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันชอบเดินเล่นในป่าและชมดอกไม้สวยๆทุกวัน มันชอบดูนกบินและฟังเสียงน้ำไหลจากลำธาร วันหนึ่ง ขณะที่กวางกำลังเดินเล่น มันได้ยินเสียงร้องของชาวสวน ชาวสวนกำลังร้องไห้ เพราะสวนของเขาถูกทำลายโดยหมูป่า เขาปลูกผักและผลไม้ไว้มากมาย แต่หมูป่าได้เข้ามาทำลายทุกอย่าง กวางหนุ่มจึงเข้าไปหาและถามว่า ทำไมคุณถึงร้องไห้ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ชาวสวนตอบว่า สวนของฉันถูกทำลายโดยหมูป่า ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร ฉันปลูกผักและผลไม้ไว้มากมาย แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกทำลายหมดแล้ว กวางหนุ่มจึงเสนอว่า ฉันจะช่วยคุณ ฉันจะไปบอกหมูป่าให้หยุดทำลายสวนของคุณ คุณไม่ต้องกังวล ชาวสวนดีใจมากและขอบคุณกวางหนุ่ม เขาหวังว่ากวางหนุ่มจะสามารถช่วยเขาได้ กวางหนุ่มจึงไปหาและบอกหมูป่าว่า หยุดทำลายสวนของชาวสวนเถอะ คุณทำลายสวนของเขา แต่คุณก็ไม่ได้กินผลไม้จากสวนนั้นเลย คุณควรหาอาหารจากที่อื่นแทน หมูป่าฟังคำของกวางหนุ่ม และหยุดทำลายสวนของชาวสวน มันรู้สึกอายและขอโทษชาวสวน ชาวสวนดีใจมากและขอบคุณกวางหนุ่มอีกครั้ง เขายังให้ผลไม้จากสวนของเขาแก่กวางหนุ่มเป็นรางวัล กวางหนุ่มดีใจและกลับเข้าป่าไป มันได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำให้เรามีความสุข และได้รับรางวัลได้ มันรู้สึกภูมิใจในตนเอง ที่ได้ช่วยเหลือชาวสวน และทำให้เขาได้กลับมาทำสวนอีกครั้ง
กวางหนุ่มกลับเข้าป่าไป และเล่าเรื่องราวของตนเองให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆของมันต่างก็ชื่นชมและยกย่องมันว่า เป็นกวางที่มีความกล้าหาญและมีใจดี หลังจากนั้น กวางหนุ่มก็ได้ไปเยี่ยมชาวสวนอีกครั้ง และเห็นว่าสวนของเขากำลังกลับมาสวยงามอีกครั้ง ชาวสวนได้ปลูกผักและผลไม้ใหม่ๆ และเขาก็ได้ให้กวางหนุ่มกินผลไม้จากสวนของเขาเป็นประจำ กวางหนุ่มรู้สึกดีใจและขอบคุณชาวสวนที่ให้การดูแลมัน มันได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำให้เรามีความสุขและได้รับรางวัลได้ และมันก็ได้เรียนรู้ว่าการมีใจดีและความกล้าหาญสามารถทำให้เรามีเพื่อนและได้รับการยกย่องได้ วันหนึ่ง พระราชาได้เสด็จผ่านป่า และได้ยินเรื่องราวของกวางหนุ่ม พระราชาทรงประทับใจในความกล้าหาญและใจดีของกวางหนุ่ม และทรงเชิญกวางหนุ่มมาเข้าเฝ้า กวางหนุ่มได้เข้าเฝ้าพระราชา และได้เล่าเรื่องราวของตนเองให้พระราชาฟัง พระราชาทรงชื่นชมและยกย่องกวางหนุ่ม และทรงให้รางวัลแก่กวางหนุ่มเป็นจำนวนมาก กวางหนุ่มรู้สึกดีใจและขอบคุณพระราชา มันได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำให้เรามีความสุข และได้รับรางวัลได้อีกด้วย และมันก็ได้เรียนรู้ว่า การมีใจดีและความกล้าหาญสามารถทำให้เรามีเพื่อน และได้รับการยกย่องได้อีกด้วย กวางหนุ่มได้รับรางวัลจากพระราชาและรู้สึกดีใจมาก มันได้นำรางวัลเหล่านั้นไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในป่า และชาวสวนที่เคยช่วยเหลือมัน ชาวสวนรู้สึกดีใจและขอบคุณกวางหนุ่มที่ได้นำรางวัลมาแบ่งปันให้กับเขา เขายังคงให้กวางหนุ่มกินผลไม้จากสวนของเขาเป็นประจำ กวางหนุ่มได้เรียนรู้ว่า การแบ่งปันและความมีใจดี สามารถทำให้เรามีความสุข และได้รับการยกย่องได้ มันได้กลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสัตว์อื่น ๆ ในป่า และได้รับการยกย่องว่า เป็นกวางที่มีความกล้าหาญและมีใจดี หลังจากนั้น กวางหนุ่มได้ใช้ชีวิตในป่าอย่างมีความสุข และได้รับการยกย่องจากทุกคน มันยังคงช่วยเหลือผู้อื่น และแบ่งปันสิ่งที่ตนเองมีให้กับคนอื่น ๆ และเรื่องราวของกวางหนุ่มก็ได้ถูกเล่าขานกันในป่า และกลายเป็นตำนานที่สอนให้เรารู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น และความมีใจดีต่อกันและกันอีกด้วย
เรื่องราวของกวางหนุ่มได้ถูกเล่าขานกันในป่า และกลายเป็นตำนานที่สอนให้เรารู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น และความมีใจดี สัตว์ต่างๆ ในป่าได้เรียนรู้จากเรื่องราวของกวางหนุ่ม และได้พยายามช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกับกวางหนุ่ม วันหนึ่ง มีลูกกระต่ายตัวหนึ่งได้หลงทางในป่า มันพยายามหาทางกลับบ้าน แต่ไม่สามารถหาทางได้ กวางหนุ่มได้ยินเสียงร้องของลูกกระต่าย และได้ไปช่วยเหลือมัน กวางหนุ่มได้พาลูกกระต่ายกลับบ้าน และได้รับการขอบคุณจากครอบครัวของลูกกระต่าย พวกเขาได้ให้กวางหนุ่มกินอาหาร และได้เล่าเรื่องราวของกวางหนุ่มให้กับลูกหลานของพวกเขา เรื่องราวของกวางหนุ่มได้ถูกเล่าขานกันในป่า และได้กลายเป็นตำนานที่สอนให้เรารู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น และความมีใจดี สัตว์ต่างๆ ในป่าได้เรียนรู้จากเรื่องราวของกวางหนุ่ม และได้พยายามช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกับกวางหนุ่ม และกวางหนุ่มก็ได้ใช้ชีวิตในป่าอย่างมีความสุข และได้รับการยกย่องจากทุกคน มันยังคงช่วยเหลือผู้อื่น และแบ่งปันสิ่งที่ตนเองมีให้กับคนอื่นๆ